สายวอฟเฟิลถูกใจสิ่งนี้อ่ะฮะ อะไร honey โอ้โหอันนี้เหมือนเฉาก๊วยเส้นเลยวะอันนี้เหมือนแยมบลูเบอร์รี่ หลังจากนั้นปาดปาดใส่เนยถั่วครึ่งหนึ่งไอศครีมสามสีเคเขาทำทุกอย่างเลยที่มันดูเหมือนของกินน่ะแล้วพอผสมสีกันมันก็ได้ความฟินในการนวดด้วยนะครับสวัสดีทุกคนครับผมอยู่กับผมจิมสุริยะสลามเนี่ยมันทำจากอะไรนะผมเคยจำได้ว่าผมทำสลามเนี่ยมันเป็นแชมพูเพราะฉะนั้นมันกินได้ไหมนี่คือข้อสงสัยของผม สลามผู้ร้ายรายใหม่อ่ะเป็นแป้งฝุ่นกาวใสบอแรกชมพูต่างๆที่พลิกแพลงสูตรได้หลายอย่างก็คือแดกไม่ได้นั่นเองท่องไว้ในหัวเลยนะทุกคนสลามกินไม่ได้แต่เราจะดูคลิปที่ทำให้เรารู้สึกผิดอยากกินสลามนะเว้ยไปดูกันโอ้โห นี่มันเหมือนโมจิมากเลยทุกคนเอามาปาดบนขนมปังโรยเกล็ดบางอย่างให้หน้าตาออกมาน่ารับประทานฮะ อะไรนะไอ้ข้างหลังนี่ก็เป็นสลามเหรอครับกลายเป็นก้อนโมจิไอ้นี่มัทฉะ <laughs> คอนเทนต์นี้ก็คือห้ามหิวสลามอย่างนั้นสินะ อ่ะฮะ โอเค หอมเหมือนกระจกแต่ไม่ใช่ครับผมโรยเกล็ดสีเข้าไปด้านบนแล้วหลังจากนั้นขยำขยำมันก็จะเป็นสีเดียวกับเกล็ดใช่ไหมผมผมเข้าไม่ถึงเลยตอนผมทำมันแบบเลอะๆหรือว่ามันเปื้อนขี้มือผมก็ไม่รู้แต่นี่มันใสมากเลยเนาะนึกว่าเป็นน้ำแข็งเลยโอเคพี่คนนี้เราเคยดูนะครับเขาทำโบบาใส่วัฟเฟิลลงไปแต่ทุกอย่างในนี้เป็นสลามแล้วตอนแรกมันแข็งแข็งมันไม่ได้แข็งนี่หว่าหรือว่ามันเหลวแล้วมันแข็งได้คือยังไงวะ <laughs> ผมโดนหลอกแน่เลยว่ะช็อกโกแลตเค้กไอศครีมวานิลาอ๋อดู มันจะเหมือนมากเลยนะ ตักปุ๊บทุกอย่างเป็นสลามน่าอายไหมล่ะกินได้แม้กระทั่งกาวเนี่ยผมผู้ซึ่งกินยางลบมาตั้งแต่เด็ก <laughs> โอเค อันนี้ glass of lemonade โปะไอศครีมเลมอนเข้าไปด้านบนโรย sprinkle ทำให้น่ากินแล้วก็มาเล่นคุณไม่สับสนตัวเองบ้างเหรอว่าสุดท้ายแล้วอันนี้เราควรเล่นหรือเราควรกินน่ากลัวมากชีวิตเราเนี่ยนะ ไอศครีมสามสีเคเขาทำทุกอย่างเลยที่มันดูเหมือนของกินน่ะแล้วพอผสมสีกันมันก็ได้ความฟินในการนวดด้วยนะครับเราเนี่ยจะชอบอะไรยืดๆสังเกตตัวเองไหมทุกคนเวลาเห็นอะไรยืดๆบางคนนะครับแก้มย้อยๆนิดหน่อยพอให้ดึงได้อะไรอย่างเงี้ยก็น่ารักนะ โอริโอทำจากสลาม ด้านล่างเหมือนครีมโอริโอหูผมฝันว่าจะกินครีมโอริโอเยอะขนาดนี้แต่นี่คือครีมโอริโอจริงๆผมแค่คิดผมก็หวานเลี้ยนไปทั้งปากแล้วแต่นั่นมันจะคุ้มกับเบาหวานที่คุณแลกมาสินะอย่าลืมเป็นเบาหวานกันนะครับหยอกหยอกหยอก <laughs> โอริโอจุ่มนมเป็นคุกกี้นะหลังจากนั้นเอาไปใส่เครื่องที่เขาทำสลามโดยเฉพาะผมไม่แน่ใจว่าส่วนประกอบมันคืออะไรอ่ะมันทำได้หลายอย่างไหมก็ไม่รู้เลยนะครับคุณกำลังจะหลอกคนทั้งโลกด้วยการใช้สลามอย่างนั้นเหรอ ผมไม่หลงกลคุณหรอกผมดูก็รู้ว่าเนี่ยมันของจริงกินไม่ได้หรอกเหรอ อ๋อใส่กลิ่นใส่น้ำหูถ้าเขาใส่กลิ่นด้วยเนี่ยคือ evil เลยนะทุกคน เพราะรู้ไหมครับว่าขนมบางอย่างเนี่ยมันแค่สีเปลี่ยนแล้วเขาใส่กลิ่นนะเขาไม่ได้เติมสารสกัดอะไรจริงๆมาเลยนะทุกคน เช่นวาซาบิเป็นต้นนะครับ มันคือมัสตาร์ดผสมกับอะไรที่มันฉุนๆนะส่วนใหญ่นะ ถ้าไม่เห็นขูดมาจากต้นมันจะเป็นของปลอมเว้ย แล้วพี่เขาใส่กลิ่นลงไปในสลามทำให้เรารู้สึกว่าเนี่ยอาจจะเป็นกลิ่นเลมอนน่ะ แผนฆาตกรรม ทุกคนอย่าไปหลงกลมัน เราดูเฉยๆ นี่ไงวาฟเฟิล บี butter ด้วย อ๋อฮอไซรัป เรียบร้อยอย่าหากิน พี่เขามาบีบเล่น แต่ถ้าเป็นเราจริงๆ หยิบขึ้นมาขนาดนี้แล้วทำไงต่อครับ กินไม่ได้ egg pudding เหมือนไข่จริงมาก ไม่ใช่เหรอ อ๋อ เป็น egg yolk ไข่แดงไข่ขาว หลังจากนั้นกวนรวมกัน ก็กลายเป็นสีเหลือง สลามเป็นได้ทุกอย่างบนโลกนี้จริงๆนะ เขาบอกว่าเหมือน honey butter ครับผม โอเค นี่คือการลงไปใส่เกร็ดเกร็ดนิดนึง น้ำหวานมันก็เหมือนเหมือนกันนะ <laughs> คือจริงๆเนี่ยทุกคนไอ้นี่เขาทำส่งไปโรงงานเลยนะ จากช่องนางนี่คือทุกอย่างเนี่ยพร้อมที่จะเอามาขายได้ทุกเมื่อเลยอะขนมปังก็เป็นของปลอม อันนี้ผมทึ่งจริงว่ะ ตกใจไปแวบนึงนะครับ อันนี้เหมือนแยมบลูเบอร์รี่ หลังจากนั้นปาดปาดใส่เนยถั่วครึ่งหนึ่ง เขาบอกว่ากินแบบนี้ก็อร่อยดีโอ้โห เฮ้ย ไม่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  มันคือสลาม ห้ามจิตห้ามใจนิดนึงนะครับ เนี่ยทุกคน หูไข่ขาวแม่งใสจั๊วเลยเนาะ เติมแป้งอ่ะให้ความรู้สึกเหมือนเรากำลังทำจริงๆ มี butter ปลอมนะครับ เขาเปลี่ยนกวนๆคนๆ หลังจากนั้นมันจะเป็นยังไงอะใส่เกล็ดโกโก้ คุกกี้ แกล้งทำนะครับ ถ้าไปโดนพวกความร้อนจริงๆ ผมว่าน่าจะเละ มันจะแบนลงใช่ไหม สวย แต่ทำจริงไม่ได้ โอ้มันใสเหมือนน้ำเลยเนาะ พอลงไปเอาหลอดจุ่มนี่ถ่ายภาพเฉยๆแทบไม่รู้เลยถ้าใครชอบสลามหรือดูมาถึงตอนนี้ แล้วคุณยังไม่ได้กดไลค์เนี่ย คุณต้องพิจารณาตัวเองแล้วนะ ฝากกดไลค์ให้กับคลิปนี้ครับ ติดตามช่องของเราเนี่ย เดี๋ยวมีคลิปแนวนี้แน่ ไปดูต่อ อ่ะ ใส่อะไรเหลืองๆลงไปครับ Sprinkle Sparkle เกล็ดช็อกโกแลตนิดหน่อย อ๋อ เหมือนแบบยูนิคอร์นใช่ไหมเรารู้สึกถึงยูนิคอร์นไหมทุกคน คือน้ำลายนิดหน่อย เพราะว่าหิว <laughs> อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งร้านนะทุกคน แต่เขาอยู่ต่างประเทศไม่รู้เขาส่งมาประเทศไทยหรือเปล่า อ๋อ คือเอามาโรยตกแต่งให้มันดูน่ารัก หลังจากนั้นเราก็จะเล่นสนุกมากขึ้น จากจิ้มสลามธรรมดาฟินระดับสิบ นี่ก็เป็นฟินระดับภัยพิบัติระดับมังกร <laughs> สายวอฟเฟิลถูกใจสิ่งนี้ อ่ะฮะ อะไร honey โอ้โห อันนี้เหมือนเฉาก๊วยเส้นเลยวะ แหละ แหละ แต่เราจะเบื่อกันไหมทุกคนยังเล่นต่ออันที่มันเป็นแบบผสมกันแล้วไหมหรือว่าก็เล่นเสร็จแล้วแล้วก็ซื้ออันใหม่มาเล่นต่อเพราะว่าถ้าเกิดมันเป็นหุ่นยนต์โมเดลอะไรเงี้ยมันยังอาจเอามาตั้งโชว์แล้วมาเล่นต่อได้แต่เนี้ยรูปทรงมันไม่เหลือแล้วไงทุกคนไม่มีตังก็ต้องเล่นไปก่อนแต่เอาเป็นแบบถ้าสมมติเรามีตังเหลือเออเราจะเล่นต่อไหมแล้วเราก็ซื้อไปเลยนะ ตักแบบไอติมครับ ไอติมสามรสมันจะม้วนๆไหมไม่ เฮ้ย ไม่คุณทำอะไร แต่ก็ได้อยู่นะมีแต่คำถาม <laughs> ไม่มีความเข้าใจสักอย่างเลยมีแต่คำถามล้วนๆอ่ะอันนี้เป็นสลามธรรมดานะครับสองสีฮะมันคือฟองน้ำใส่สีทุกคนนี่เราโดนหลอกวะเนี่ย สุดท้ายก็เป็นสีม่วงไม่มีไม่มีสิ่งที่ฉันรู้อีกแล้วบนโลกนี้ก็นั่นแหละครับอย่างที่ว่าเราเรียนรู้สิ่งใหม่ได้ทุกวันนะครับเพราะฉะนั้นการผิดพลาดหนึ่งครั้งทำให้เราเรียนรู้หนึ่งครั้งแล้วก็จะเป็นคนดีของสังคมอันนี้เรารู้แล้ว จะกลายเป็นสีอะไรสีน้ำเงิน อ่าน้ำตาลครับผมแต่ถ้าสีเป็นเข้มกว่านี้ผมว่าอาจจะดีก็ได้นะให้ไปเลยเก้าสิบเก้าไลค์ ยกขึ้นใช่ไหม แล้วมันก็จะเป็นฟองๆเออแล้วพี่เขาก็จะมาหยำต่อมันแปลกๆอ่ะทุกคนเหมือนเส้นใยกล้ามเนื้ออันนี้ผมผมแบบรู้สึกแปลกๆกับอันนี้มันจะไม่ค่อยฟินขนาดนั้นแต่ลมออกมันก็โอเคใช่ไหมจนกว่ามันจะเรียบ ข้าวญี่ปุ่นเหรอ ไม่ใช่ วัสดุพลาสติกที่เป็นสลามนี่แหละมันเป็นไปได้ทุกอย่างเลยว่ะโอ้ยดีมากคนนี้ดีมากชอบจะเก็บอาการไม่อยู่แล้วตอนเนี้ย <laughs> ถ้าเกิดห้ามว้าวนี่คือแตกทุกอันเลยอะเอาสีมาทามือให้เป็นสีแดงแล้วก็เล่นสลามครับผมมันมีความฟินสองอย่างอยู่ในอันนี้เผื่อแบบใครอยากวิเคราะห์นะครับก็คือสีบนมือจะลอกออกหมดไหมกับสลามจะดูดซับสีทั้งหมดไหมนั่นคือความฟินสองอย่างเปลี่ยนจนสลามกลายเป็นสีแดงกับมือกลายเป็นความสะอาดผมแกะรอยได้ผมเป็นนักสืบความฟินยังไงล่ะนั่นแหละครับทุกคนถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์ไปด้วยกด subscribe ไว้ผมอยากดูจริงๆว่าคลิปนี้ยอดไลค์จะไปถึงเท่าไหร่เพราะว่าคอนเทนต์นี้แม่ง ฟินจัดหนักมากแล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วทุกคนเหมือนเดิมนะครับขอให้สนุกกับคลิปนี้ไม่ดราม่านะครับ